คุณผู้หญิงที่มีรูปร่างคล้ายคุณผู้ชาย
เขาเรียกว่าหุ่นนางแบบค่ะ
อ๋อหุ่นนางแบบโอเค นึกว่าน้องโอปอ
เมื่อกี้บอกว่าให้ทุกคนรักษาสุขภาพ
ฮะ
ตัวเองเหรอคะ
ผมไปเล่นเจ็ตสกีมาครับ เกิด ออกอะไรนะฮะ
ฮะงองออะไรงอ อ๋อ
พอ
อ๋อฮอ
ชีวิตมันต้องมีผาดโผนกันบ้าง วันวันเอาแต่นั่งดูโทรทัศน์กดรีโมท
โอ้โห
ยู บี ซี ช่องหกสิบกว่าๆดู เอ เอฟ เจ็ด นี่ก็ไม่ไหวนะ โอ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 เอเอฟรุ่นเจ็ด อย่าเลยพอแล้ว ฮะเพลงต่อไปเป็นเพลงที่เราเคยร้องในละครเวทีกีตานุสรณ์นะมีสวหลายคนเคยขอให้ร้องมา แต่มันมีปัญหาว่ามันคนละเวอร์ชัน แต่ก็ลองดูไม่เสียหายที่จะลองนะ
ใช่ใช่ค่ะลองฟังดูเนาะ โอ้โหเกือบหลุดหมด
เจ้า อยากเขียวอีกที เราเรียนวิธีเจ้าจะคงรักเรา อย่าเรียมไม่เงาไม่ใช่เจ้าชื่อชม อกเรียมคือตรงตรงพระคมตาเจ้า เรียมเข้าแล้วคนรุงเรียมคิดฉันเอ่ยเรียมเป็นคนลงตา
พอพอติดเลท
แต่ผ่านแล้วเนื้อเนื้อแล้วเลยเพลงเอา หัวใจให้เมาเมายิงกันลา เพลงเอาทุกสิ่งหากเจ้าไม่ยิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียวสิแผล เนื้อดูแม่อย่าแปลอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงื้อจึงลาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด แต่ยิงแม่เงื้อแล้วลาแล้วไป ไม่เป็นสิ่งใดใหญ่ไม่ยิงพี่เอ๋ย เข้ากันเลยสิ หยุดครับ ดาวสองแหล่ง
เพ่งเอาทุกสิ่งหากน้องไม่ยิงคงยิงไปแล้วพ่อ ยิงที่อกพี่สิน้อง ก็กลายไปเปลี่ยนใจ เรียบ
เจ็บช้ำ
แค่เลือกแค่งานแล้วพี่ก็มาถอยทันใดเจ็บปวดแต่น้อยที่พี่มันลาเลิกไป จะยิงสิ่งใดไม่ทิ้งน้องเลย
ใจไม่ยิงพี่เอ๋
ยังไม่ทิ้งน้องเลย
ย ใจไม่ยิงพี่เอ๋ย
ยังไม่ทิ้งน้อง
พี่เอ๋ ย บายบาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คือพี่รู้ไหมว่าพี่รู้ไหมว่าผมกำลังคิดอยู่แต่พี่เสียงพี่มาก่อนครับ ผมกะแล้วพี่ต้องเล่นมุมนี้ เอาไหม ไม่ผมหมายถึงให้พี่พี่นัทเก็บครับ
โอ้
ขอโทษครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้ผมพาไปเลี้ยงแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวได้เสียกันคืนนี้แหละพี่ผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddy วี เจ นะครับทุกเวลาสามทุ่มทาง ยู บี ซี ช่องหก หกสิบห้านะฮะ มีใครยังไม่ได้ดูบ้างไหมครับ โอ้โหแฟนคลับผมน่ารักทุกคนเลยมีใครยังไม่ได้ดูบ้างครับยกมือผุดผัก ข้างหน้านี่ยกก่อนเลย เงียบ
กินก็ไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่เป็นไรครับสำหรับคีนดูไม่ดูก็ค่าเท่ากันแหละฮะเพราะผมรู้ว่าคีนฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่รู้ว่าพูดเก่งขึ้น
แต่ผมดูละครคุณนะ
จริงเหรอ
ใช่เมื่อนานมาแล้ว เป็นเป็นคนที่เล่นเขาเรียกว่าแสดงได้เก่งมากนะฮะ ที่ผมดูนี่ผมดูพี่เมย์ครับผม กับพี่โฟนะ
คนละเรื่องแล้วค่ะเอาสองเรื่องมาปนกัน
ก็ทั้ง สองเรื่องควบเลย ร้องเพลงเถอะนะผมว่า
ค่ะ
ขอเชิญมอบเวทีกับน้องคีนะ
ขอบคุณค่ะ